สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังระบุชัดเลสเตอร์ซิตี้จ่อปิดดีลคว้าตัวแพสันดาก้าหัวหอกดาวดังจากเรดบูลซัลซ์บวร์กพร้อมชี้แจงลิเวอร์พูลไม่ได้เอาจริงเอาจังกับแข้งรายนี้ เรดบูลซัลซ์บวร์กยอดสโมสรลูกหนังในลีกออสเตรียได้ตกลงขายแพสันดาก้ากองหน้าตัวเก่งให้กับเลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียบร้อยตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนัง เดิมทีดาก้ามีข่าวเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลมานาน ก่อนที่เลสเตอร์จะแสดงความสนใจเช่นกัน และล่าสุดเลสเตอร์กลายเป็นสโมสรที่กำลังจะคว้าตัวดาวยิงทีมชาติแกมเบียวัย 22 ปีมาครอบครอง ตามรายงานจากโรมาโน่ที่ระบุผ่านทวิตเตอร์มีใจความสำคัญว่าดาก้าเตรียมจะย้ายไปเลสเตอร์หลังจากที่ซาบวกตอบรับข้อเสนอเรียบร้อย ขณะที่เลสเตอร์มีแผนที่จะประกาศการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้า นอกจากนี้โรมาโน่ยังเสริมอีกว่าลิเวอร์พูลรวมถึงเชลซีและแอเบเรซิกไม่ได้มีการออกล่าตัวดาก้าแต่อย่างใด ทางนี้ดาก้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับซาบวกซึ่งเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมไปแล้วทั้งสิ้น 125 นัดซัดไป 68 ประตู โดยเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมากดไปถึง 34 ประตูจาก 42 นัด แมตต์ เอลเลียตตำนานนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับตื่นเต้นกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าที่เพิ่งประกาศออกมาโดยเกมแรกของเลสเตอร์จะเปิดสนามพบกับวูฟแฮมตันในวันที่ 14 สิงหานี้ที่ King Power Stadium เลสเตอร์กับวูฟเคยลงเตะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลมาแล้วเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนณสนาม King Power และเกมจบลงด้วยการเสมอกันไป 0-0 ผู้เล่นทั้งคู่และแฟนบอลต่างตื่นเต้นกับเกมนัดเปิดฤดูกาลโดยปกติแล้วแฟนบอลจะดูโปรแกรมนัดแรกเกมต่อไปอีก 2-3 นัด แล้วก็จะไปดูโปรแกรมเกมในช่วงคริสต์มาสเพราะมันมีผลต่อครอบครัวกับเวลาลงเตะในช่วงเวลานั้น หลังจากนั้นแฟนบอลก็จะดูโปรแกรมในช่วงท้ายฤดูกาลว่าเลสเตอร์ต้องเจอใครบ้าง เพราะเราเจอโปรแกรมหินในช่วงท้ายฤดูกาลตลอด 2-3 ปีหลังที่ผ่านมา แต่ในฤดูกาลนี้มันดูจะเบาใจได้มากกว่าฤดูกาลก่อนๆผมหวังว่าแฟนบอลจะกลับมาชมเกมในสนามได้ในจำนวนที่เหมาะสม ผมไม่ทราบว่าจะเข้ามาชมเกมได้เต็มสนามความจุหรือไม่แต่คุณจินตนาการได้เลยว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน ผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่ม B ทีมชาติเบลเยียมชนะทีมชาติเดนมาร์กไป 2-1 เป็นการเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดและผ่านเข้าไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นทีมที่ 2 ต่อจากอิตาลี ยูริ ติลมองและแคสเปอร์ ชไมเคิลสองนักเตะจากเลสเตอร์ซิตี้ต่างได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและลงเล่นเต็ม 90 นาทีให้กับเบลเยียมและเดนมาร์กในเกมนี้เดนิส บรัดมีชื่อเป็นตัวสำรองให้กับเบลเยียมแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนาม เดนมาร์กได้ประตูออกนำไปก่อนจากยูซุฟโพเซนนาทีที่ 2 และจบครึ่งแรกด้วยการนำด้วยสกอร์นี้ เริ่มครึ่งหลังเบลเยียมได้ 2 ประตูรวดจากทอการฮาซานาทีที่ 55 และเควินเดบรอยน์นาทีที่ 70 จบเกมเบลเยียมพลิกกลับมาชนะเดนมาร์ก 2-1 ชัยชนะในเกมนี้ทำให้ปีศาจแดงแห่งยุโรปเก็บ 6 คะแนนจาก 2 นัด การันตีการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเดนมาร์กแพ้ 2 นัดยังไม่มีคะแนน โปรแกรมนัดสุดท้ายของกลุ่ม รัสเซียจะพบกับเดนมาร์ก ฟินแลนด์จะพบกับเบลเยียมในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ อิตาลีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในศึกยูโร 2020 ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลต้องยกเครดิตให้กับโรเบโต มาชินีที่เข้ามากุมบังเหียน หลังจากที่พวกเขาพลาดท่าเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลก 2018 อย่างน่าเสียดาย แม้จะไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงนักในหน้าสื่อ แต่การเอาชนะตุรกี 3-0 มาชินีได้พาทีมชาติอิตาลีไม่แพ้ใครในทุกรายการ 29 นัดติดต่อกันแล้ว และหากพวกเขายังคงรักษาสถิตินี้ได้ในเกมกับเวลส์ที่กำลังจะมาถึง พวกเขาจะกระโดดขึ้นไปอยู่ใน 5 อันดับแรกของการทำสถิติไร้พ่ายยาวนานที่สุดในระดับทีมชาติทันที ก่อนจะถึง เรามาดูกันว่าใครที่เป็นเจ้าของสถิติไร้พ่ายใน 5 อันดับแรกกันบ้าง อันดับ 5 ทีมชาติฝรั่งเศส ชุดปี 1994 ถึง 1996 จำนวน 30 นัด ดิดิเย่ เดชองผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมในฐานะผู้เล่นชุดไร้พ่าย 30 เกมติดต่อกัน ซึ่งเป็นทีมรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นภายหลังจากความล้มเหลวของฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลกปี 90 และปี 94 พวกเขาเริ่มนับหนึ่งด้วยชัยชนะ 1-0 เหนืออิตาลีในเดือนกุมภาพันธ์ปี 94 พร้อมกับการได้เดบิวต์ของผู้เล่นหลายคน ที่กลายเป็นตำนานทีมชาติในช่วงเวลาต่อมาอย่างเช่น เซเนดิน ซีดาน และลิลิยงตูลาม ฝรั่งเศสผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศยูโร 96 ก่อนจะไปแพ้จุดโทษให้กับเช็ก อย่างไรก็ดีท้ายที่สุดกลับเป็นเดนมาร์กที่มายุติสถิติอันน่าทึ่งของฝรั่งเศสเอาไว้ได้ในเกมกระชับมิตรปี 96 และถึงกระนั้นทีมชุดนี้ก็ยังคงดีพอที่จะคว้าถ้วยฟุตบอลโลกครั้งแรกมาครองได้ในอีก 2 ปีต่อมา อันดับ 4 อิตาลี ชุดปี 1935 ถึง 1939 จำนวน 30 นัด มันชินี่ต้องการอีกเกมเดียว เพื่อทาบสถิติเดิมของชาติตัวเองทำเอาไว้เมื่อ 81 ปีก่อน สถิติครั้งก่อนของอิตาลีรวมถึงการคว้าเหรียญทองในศึกโอลิมปิกปี 1936 ที่เยอรมัน และฟุตบอลโลกปี 1938 อีกด้วย โดยสถิติไม่แพ้ใครของพวกเขามาถึงจุดสิ้นสุด หลังจากพ่ายแพ้ในเกมกระชับมิตรต่อสวิตเซอร์แลนด์ในเดือนพฤศจิกายนปี 1939 อันดับ 3 อาร์เจนตินา ชุดปี 1991 ถึง 1993 จำนวน 31 นัด อาร์เจนตินารั้งอันดับ 3 ของสถิติไร้พ่ายยาวนานที่สุดที่เริ่มขึ้น หลังจากการปราชัยต่อเยอรมันตะวันตกในนัดชิงฟุตบอลโลกปี 90 ทัพฟ้าขาวที่นำโดยกาเบรียล บาติสตูต้าเริ่มนับหนึ่งในเกมกระชับมิตรต่อฮังการีและเดินหน้าคว้าแชมป์โคปาอเมริกาต่อได้อีก 2 สมัยซ้อน อันดับ 2 สเปน ชุดปี 2007 ถึง 2009 35 นัด ยุคทองของทีมชาติสเปนเริ่มขึ้นช่วงปลายทศวรรษปี 2000 ด้วยความสำเร็จในการแข่งขันรายการใหญ่ 3 รายการติดต่อกัน ความแข็งแกร่งของทีมชุดนี้เริ่มต้นด้วยการเอาชนะอังกฤษในปี 2007 โดยประตูแรกในนามทีมชาติของอิเนสตาก่อนจะมาถูกหยุดลงแบบเหนือความคาดหมายโดยสหรัฐอเมริกาในการแข่งขันรายการ Confederation Cup ปี 2009 อย่างไรก็ดีมันคงยากที่จะปฏิเสธว่านี่คือหนึ่งในชุดผู้เล่นที่แกร่งที่สุดหากนับว่าพวกเขายังคงสามารถเดินหน้าต่อไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2010 และยูโร 2012 ได้ และยังไม่นับอีกหนึ่งยูโร 2008 ที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างทำสถิติอีกด้วย อันดับ 1 ทีมชาติบราซิล ชุดปี 1993 ถึง 1996 จำนวน 35 นัด เทียบเท่ากับสเปนในอันดับก่อนหน้าด้วยจำนวน 35 เกมในช่วงต้นยุคปี 90 บราซิลแพ้เยอรมัน 2-1 ในเกมกระชับมิตรเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 93 ก่อนพวกเขาจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้แบบไร้พ่ายในปีถัดมาที่อเมริกา ในที่สุดสถิติของบราซิลก็ถูกหยุดลงในเดือนมกราคมปี 1996 หลังพ่ายต่อเม็กซิโกในศึกโกลด์คัพ จากสตีฟ บรูซถึงโจเซ่ มูรินโญ่กับเหล่าผู้จัดการทีมจูดาส ลาเฟล เบนิเตสเป็นชื่อล่าสุดที่โผล่มาเป็นตัวเต็งในการเข้ามาคุมทีมเอเวอร์ตันต่อจากคาร์โล อันเชลอตติท่ามกลางเสียงทัดทานจากแฟนบอล โดยอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเคยพูดถึงสโมสรแห่งนี้ว่าเป็นเพียงสโมสรเล็กๆก่อนที่จะออกมาแก้ตัวภายหลัง เขาใช้เวลา 6 ฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จณอีกฟากหนึ่งของเมืองลิเวอร์พูลพร้อมพาอดีตต้นสังกัดคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและเอฟเอคัพ หากเจ้าของสโมสรไม่ฟังเสียงของแฟนๆและเลือกจะแต่งตั้งเบนิเตสจริงๆเขาจะไม่ใช่ผู้จัดการระดับท็อปคนแรกที่ย้ายข้ามฟากมาทำงานกับทีมที่เป็นคู่อริ และนี่คือ 5 ผู้จัดการทีมที่ถูกขนานนามว่าเป็นคนทรยศหรือจูดาส อันดับ 1 จอร์จ เกรแฮม จอร์จ เกรแฮมสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะของการเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของอาร์เซนอล นับตั้งแต่หมดยุคของเฮอร์เบิร์ต แชปแมนในช่วงทศวรรษปี 1930 อดีตนักเตะถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมในปี 1986 และสามารถพาเดอะกันเนอร์ออกจากยุคตกต่ำไปสู่ยุคแห่งการไล่ล่าถ้วยรางวัลได้อย่างเต็มตัว เกรแฮมพาอดีตต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีก 2 สมัย ลีกคัพ 2 สมัย เอฟเอคัพ 1 สมัย และยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพ ช่วงเวลา 9 ปีของเขาต้องมาจบลง เพราะการรับเงินใต้โต๊ะผิดกฎหมาย เกรแฮมย้ายไปลีดก่อนจะ move on ไปยังสเปอร์ในปี 1998 จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูจากแฟนบอลของทั้งสองทีม เขาถูกไล่ออกในอีก 3 ปีต่อมา แม้จะคว้าแชมป์ลีกคัพได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก ซึ่งนับเป็นถ้วยรางวัลแรกของพวกเขานับตั้งแต่ปี 1991 อีกด้วย แต่ถึงกระนั้นผลงานในลีกกลับไม่ค่อยจะสู้ดีนัก อันดับ 2 แฮร์รี่ เรดแนป เรดแนปยอมรับภายหลังว่าเขาไม่เคยรับรู้ถึงความเป็นอริกันระหว่างพอร์ตสมัธและเซาท์แฮมป์ตัน หลังจากลาออกจากทีมแรกเพื่อเข้าไปทำงานกับทีม 2 ในปี 2004 เขาเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลที่พอร์ตสมัธ ก่อนจะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีม และนำสโมสรเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาล 2002 ถึง 2003 แต่การมีความเห็นไม่ตรงกันกับมิลานมาดาริดเจ้าของทีม เกี่ยวกับการแต่งตั้งวลาดิเมียร์ซาเยกมาเป็นผอ.ฟุตบอล ลงเอยด้วยการประกาศลาออกของเรดแนป เขาได้งานใหม่ที่เซาท์แฮมป์ตันในช่วงเวลาเพียง 2 สัปดาห์ต่อมา แต่ก็ไม่สามารถช่วยต้นสังกัดใหม่ให้รอดตกชั้นได้ ที่น่าประหลาดอย่างยิ่งก็คือการที่เรดแนปถูกแต่งตั้งกลับมาเป็นผู้จัดการทีมพอร์ตสมัธอีกครั้งในฤดูกาลถัดมา และสามารถแก้ตัวจนแฟนบอลให้อภัยได้ด้วยการคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาครองได้สำเร็จในปี 2008 อันดับ 3 อเล็ก แม็กลีด แม็กลีดอดีตผู้จัดการทีมเรนเจอร์และทีมชาติสกอตแลนด์ย้ายข้ามฟากไปรับงานที่แอสตันวิลล่าหลังเจ้าตัวพาเบอร์มิงแฮมตกชั้นในปี 2011 ฤดูกาลที่พวกเขาคว้าแชมป์ลีกมาครองได้สำเร็จ แม็กลีดไม่เป็นที่ยอมรับของแฟนบอลและทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักจากการที่ทีมต้องสูญเสียตัวผู้เล่นหลักไปหลายคน อย่างไรก็ดีวิลล่าจบอันดับที่ 16 และหลีกเลี่ยงการตกชั้นได้อย่างเฉียดฉิวพร้อมกับการถูกไล่ออกแทบจะทันทีที่ซีซั่นจบลง อันดับ 4 สตีฟ บรูซ ในปี 2009 อดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยยอมรับเอาไว้ว่าการเป็นผู้จัดการทีมซันเดอร์แลนด์เปรียบเสมือนฝันที่เป็นจริงของเขา และความคิดที่จะได้คุมนิวคาสเซิลซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเฝ้าเชียร์มาตั้งแต่เด็กนั้นไม่เคยมีอยู่ในหัวเลย ตัดภาพมาอีกใน 10 ปีต่อมา การได้รับโอกาสนี้เป็นเสมือนความฝันของแฟนๆนิวคาสเซิลทุกคน แม้ผมจะไม่มีโอกาสเล่นให้กับสโมสรอันเป็นที่รัก แต่การได้มาคุมทีมก็เป็นสิ่งดีที่สุดเท่าที่ผมจะนึกออกแล้ว อย่างไรก็ดี เรามักจะไม่ค่อยได้ยินเสียงค่อนแคะจากแฟนบอลของทั้งสองทีมมากนัก